ไปแล้วเว้ย
นี่ครับ
น้องขวัญเจนคนสวยสวยที่สุดในประเทศไทยเว้ยไม่ธรรมดาเดียวเก็บไปล้างของหมายเลขหกแล้วในนามท่านเทศบาลนนท์ด้วยครับ
วิ่งบนน้ำวิ่งบนน้ำ หรือวิ่งบนนี้ลูกวิ่งบนนี้ ขอทางหน่อยขอทางหน่อย
ตอนนี้มองไม่เห็นจริงแล้วอ่ะ
โอ้โหให้ลูกไผ่กูเปื่อย
สุดยอด
มานี่มานี่ฝากผ่านมา กดดิ
ลงไปลงลงไปลง
ไอ้พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย ไอ้หนูเออวิ่งบนนี้วิ่งไปเรื่อยเอาพัดบ่าไว้ลูกพัดบ่าไว้พัดบ่าไว้
เออ
ข้ามหลังเดินไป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 อย่าไปตัวน้องนะเออ เหนื่อยเฮ้ย เหนื่อยพอไอ้ต้นนี้พอแล้วแม่ไม่เอาต้นมะพร้าวพ่อมึงอ่ะ เนี่ยต้นนี้พอแล้ว
สุดยอดครับหมายเลขหกสิบเก้า
เก่งเก่งเก่งเฮ้ยเก่งเฮ้ยเก่งเก่งเก่งเฮ้ย นี่ก่อนนี่ก่อน แม่ลูกพายกูเหนื่อยแม่เอ้ย ไม่สู้อะ ใจเย็นลูกใจเย็น เก็บไป
ตรงไหนบอก ตรงนี้ครับ อ่าแต่ตรงนี้ปล่อยให้แต่งตัวรถได้แต่เขาแต่งตัวดี อ่า เอาละเว้ยตอนนี้สื่อมวลชน ทุกแขนงนะครับมาทำข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการแข่งขัน Offroad เพื่อการกุศลครั้งที่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะวัดท่านางเริงชื่อสนามดีมาก ชื่อ หกสิบเก้าเข้าสู่ เป็น
ถอยหน่อยเหรอ
สุดยอด
ใช่ในสะพานคนเราไว้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเลยทีเดียวไปเลยหกสิบเก้าไปแล้วเว้ย
มาแล้ว
รถคันนี้สีขาว
โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่ดิเฮ้ยพูดผิดแอบเดินเข้ามา เออโอ้จอดจอดส่งผู้โดยสารก่อนที่ร้อยสีน้ำเงินครับไปแล้วครับหมายเลขหกสิบเก้า ช่างเนตรสะพานนนท์ครับในน้องขวัญครับนี่มาเป็นกำลังใจนะครับมาช่วยชมช่วยเชียร์ ช่วยเชียร์กันหน่อยหมายเลขหกสิบเก้า ผมเริ่มรู้ทางแล้วนะครับช่วงนี้นะครับมีการจอดส่งเดด้วยนะครับอ๋อ พี่ช่างเนตรครับพี่ช่างเนตรสะพานนนท์ครับ อย่าเกะกะฮะไม่ใช่อะไรบอกว่าอย่าเกะกะ <laughs> ไม่ใช่มันบอกให้ผมพูดเออผมไม่ได้คิดเองมาแล้วลากวินมาโอ้โห น่ารัก น่าเอ็นดูแล้วก็น่าสงสารด้วยนะครับสุดท้ายนี่สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับเกาะแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงครับ นี่ครับนี่น้องขวัญฮะ กองเชียร์ครับกองเชียร์ผู้ชมอย่าไปโดนนะอย่าไปโดนอย่าไปโดนตัวนี้ฮะ <laughs> โดนรถโดนรถไม่ได้รถก็โดนไม่ได้เออมาแล้วครับโอ้โหค่อยๆลงมา ว่าทำไมของสูงเหลือเกิน ช่วงนี้ อะไรสิ <laughs> ขายไอศครีมนะผมไม่ธรรมดาผมหมายเลขหกสิบเก้าทำงานสลับลายมือมีแบงค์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 มาด้วยนะครับโอ้โหนี่ ชอบสีถุงมือด้วยนะฮะเหมือนกรอบแว่นผมเลย เนี่ยใจหายนะถุงมือครับ <laughs> ถุงมืออย่าให้หายนะสีชมพูมันกรอบแว่นผมเลยเอาละครับตัวแล้ว หมวกกันน็อกก็สีชมพู ออกแล้วออกมาแล้วมาแล้วเว้ยออกมาแล้วออกมาจากบ่อแล้วเว้ยมาจากบ่อแล้วเว้ยไม่ธรรมดาหมายเลขหกสิบเก้าแมวช่างเนตรสะพานนนท์ช่างเนตรสะพานนนท์ นักขับชื่ออะไรไม่รู้แต่รู้ว่าเน น้องขวัญ เป็นขวัญใจของมหาชนในรอบนี้ในปีนี้เลยทีเดียวนะครับ เอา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  ไม่ออกประตูนะตาวิ่งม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 าลงมาจะลงไปลงมาจะลงไปกดหยุดเวลาเด็ก
วิ่งลายเดิมเหรอ
ลายเดิมเลยลายเดิมเลย
พันคอครับพันคอครับ